ท็อป
อืม
ท็อปรู้ไหมว่าเนื้อหมูอะที่เรากินอยู่ทุกวันนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันปลอดภัยจากเชื้อโรคต่างๆ
อืมถ้ามันมาจากฟาร์มที่ได้มาตรฐานมันก็ต้องปลอดภัยดิ
อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้มาจากฟาร์มที่ได้มาตรฐานล่ะ
เออ น่าคิด
อย่ามัวแต่คิดดิช่วยกันหาคำตอบ
หาไงอ่ะ
นี่ไงไปดูกันเลย
โรค พี อาร์ เอส จริงๆแล้วเป็นโรคที่เกิดขึ้นในเมืองไทยมาค่อนข้างยาวนานพอสมควรนะครับผมเองในฐานะที่เป็นสัตวแพทย์ที่ไปทำงานในฟาร์มเรามีการตรวจ ดูสุขภาพของสุกรแล้วพบว่ามันเกิดปัญหาเราจำเป็นที่จะต้องเก็บตัวอย่างเลือดสุกรเข้ามาและส่งเข้าห้องแลบ บ่อยครั้งที่เราพบว่าใช้ระยะเวลาในการทราบผลค่อนข้างนานอย่างน้อยอาจจะเป็นประมาณหนึ่งสัปดาห์กว่าที่จะรู้ผลจุดประสงค์ของการทำทำชุดตรวจชุดนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะทราบผลที่หน้างานได้ทันทีนะครับโดยที่เราต้องการลดการพึ่งพึ่งพาในเรื่องของการส่งตัวอย่างและอุปกรณ์ด้วยประโยชน์ของการพัฒนาชุดตรวจนี้ก็คือเกษตรกรสามารถที่จะทราบผลการตรวจที่หน้าฟาร์มได้ทันทีลดระยะเวลาในการที่จะทราบผลนะครับ แล้วก็เกษตรกรสามารถที่จะบริหารจัดการในเรื่องของการควบคุมและป้องกันโรคได้อย่างรวดเร็วและการใช้งานนี้เนี่ยคนทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้นะครับไม่จำเป็นต้องมีความรู้มากนะครับ
เป็นไงล่ะแหมถ้าเกษตรกรนะนำเอาเทคโนโลยีนี้ไปใช้นะโอ้โห เราในฐานะผู้บริโภคนะสบายใจได้แน่นอน
ดีนะที่นักวิจัยของสวกเนี่ยเขาคิดค้นชุดตรวจนี้ขึ้นมาได้และคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าชุดตรวจนี้ใช้กับสัตว์ชนิดใดถ้าทราบคำตอบแล้วส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะทางรายการจะมีของที่ระลึกมอบให้ด้วยค่ะ สนับสนุนรายการโดยสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชน